อาจารย์ฟ้อนดีสว่างเมื่อท่านโตเป็นหนุ่มมีอายุครบบวชอาจารย์ฟ้อนก็บวชเป็นพระสงฆ์อยู่ที่วัดบ้านชุงและได้ศึกษาพระธรรมวินัยตลอดเรียนเขียนอ่านภาษาไทยรวมถึงภาษาบาลีสันสกฤตและของโบราณสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวในเวลาต่อมาพระฟ้อนก็ได้เกิดอาพาธเป็นริดสีดวงจมูกทำให้เกิดแผลเน่ามีกลิ่นเหม็นเกิดหนองไหลออกมาพระที่วัดและผู้คนที่มาทำบุญมีความรังเกียจมากขึ้นท่านจึงได้ปลีกตัวออกมาอยู่ลำพังไกลออกไปที่โคกวัดล้างมีโบสถ์เก่าแก่ที่ชำรุดทรุดโทรมมากมีต้นโพใหญ่มีกิ่งก้านร่มเงาดีและมีฐานเจดีย์ยอดพังลงมาและพระฟ้อนก็ได้มาจำวัดอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นที่สัปปายะเงียบสงบร่มเย็นเป็นอย่างมากท่านก็เริ่มฝึกนั่งสมาธิด้วยจิตใจอันสงบและยังคงกำหนดจิตพุ่งตรงไปที่โพรงจมูกที่เป็นริดสีดวงที่ยังมีอาการเจ็บปวดโดยการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานอยู่ประมาณ10 กว่าวันนอกจากความเจ็บปวดหายแล้วแผลที่เน่าเปื่อยนั้นก็ค่อยๆหายไปคงเหลือเพียงรอยแผลเป็นกับเนื้อจมูกที่เหลือเป็นสามเหลี่ยมนับได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านก็ยังมีจิตใจตั้งมั่นในสมาธิและในคืนวันหนึ่งในขณะที่ท่านกำลังปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาอยู่นั้นเกิดมีฝนฟ้าร้องดังขึ้นได้เกิดฟ้าผ่าลงมาตรงโคนต้นโพท่านก็ได้มองตามไปได้เห็นพเนียงแสงสีเขียวแดงก็รู้สึกแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นท่านก็เดินไปที่โคนต้นโพและเห็นพื้นดินเป็นพงลงไปใต้โคนต้นโพรุ่งขึ้นจึงได้ไปตามญาติโยมมาขุดขึ้นมาดูพบสิงโตกระเบื้องเคลือบสีครามตัวใหญ่พอสมควรญาติโยมเมื่อชำระทำความสะอาดสิงโตแล้วจึงได้ลากมาวางไว้ข้างเพิงปฏิบัติธรรมของท่านคืนนั้นก็เกิดฟ้าผ่าลงและเกิดไฟพเนียงที่สิงโตตัวนั้นอีกครั้งหนึ่งพระฟ้อนท่านจึงได้ตรวจค้นสิงโตอีกครั้งจึงพบช่องรับภายในบรรจุแผ่นศิลาจารึกพระคัมภีร์พระเวทวิเศษสุดจำนวน14แผ่นสลักจารึกพระคาถาเป็นภาษาขอมซึ่งพระฟ้อนได้เคยศึกษาทั้งภาษาขอมและภาษาไทยอย่างเชี่ยวชาญท่านจึงเอาภาษาขอมมาถอดเขียนเป็นภาษาไทยไว้เพื่อง่ายต่อการทบทวนท่านได้ยกนำแผ่นหินทั้ง14แผ่นมาเรียงไว้บนหัวนอนและท่องจำอยู่7วัน7คืนท่านจำได้ทั้งหมดไม่มีความตกขาดบกพร่องหลังจากนั้นท่านก็บรรจุแผ่นศิลากลับคืนในหัวสิงโตส่งลงไปถึงก้นโพงที่โคนต้นโพแล้วกลบดินโดยไม่บอกเรื่องนี้ให้แก่ใครทราบหลังจากนั้นพระฟ้อนก็มานั่งอยู่หน้าพระประธานในโบสถ์ล้างนั้นคิดว่าจะปฏิบัติต่อไปอย่างไรท่านหวนคิดไปถึงบทคาถานั้นอยู่ท่านก็คิดขึ้นมาว่าจะใช้คาถาบทที่1คือเรียกงูและผูกปากงูนำมาใช้ก่อนเพราะใต้ฐานเจดีย์ร้างที่ยอดเจดีย์หักนั้นท่านเคยเห็นมีงูเห่าเข้าออกอาศัยอยู่หลายตัวพระฟ้อนก็เดินมาที่ฐานเจดีย์นั้นจากนั้นท่านจึงบริกรรมคาถาแล้วกวักเรียกงูเห่าให้ออกมาหาแล้วท่านก็เห็นงูเห่าเลื้อยออกมาจากใต้ฐานเจดีย์โดยเลื้อยมาทั้งหมด6ตัวท่านก็เกิดความปิติยินดีอย่างยิ่งท่านก็เอามือขวา กวักมือให้งูเข้ามาใกล้ๆโดยใช้คาถาบทที่1นั้นอีกงูเห่าทั้ง6ตัวก็เลื้อยเข้ามานอนเรียงกันเป็นแถวจากนั้นพระฟ้อนก็บริกรรมคาถาผูกปากงูเห่าทั้ง6ตัวแล้วชี้นิ้วไปที่งูเห่าทั้ง6ตัวนั้นทันใดนั้นงูเห่าทั้งหมดก็หุบปากหยุดแลบลิ้นและลดหัวต่ำลงพื้นตามเดิมแล้วทุกตัวก็นอนสงบนิ่งใกล้ค่ำแล้วและจะให้มันกลับไปอยู่ที่ของพวกมันที่ใต้ฐานเจดีย์แล้วท่านก็โบกมือสั่งงูเห่าทั้ง6ตัวก็ตื่นขึ้นชูหัวสูงโค้งคำนับ3ทีแล้วพระฟ้อนก็บอกให้มันกลับไปพวกมันก็กลับไปตามสั่งทันทีและนี่คือเกร็ดประวัติบางช่วงบางตอนของอาจารย์ฟ้อนดีสว่างชอบใจกดถูกใจกดติดตามช่องของเราด้วยครับฝากช่วยกันติดตามทาง YouTube กดสัญลักษณ์ YouTube ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับขอบคุณครับ